โอ้ เอ็น พี อาร์ หน้ารอ เอ็น พี อาร์ หน้ารอ อ่ะมาเบิ่งพี่น้อง ทุกระบบจบที่บัง สิจบอยู่น้ำบังอีหลีบ่ มาเบิ่ง นี่ครับ หน้าเรากำลังจัดการให้ เต้าหูแหนบขาดครับพี่น้องขาดเครื่องเหลืออยู่เหลืออยู่เครื่องเดียว เอ่อก็เลยทำการ ตัดออกอาบังว่า จบจบแท้นะ สิจบอยู่นี่หรือว่าสิจบอยู่ลั่นอะไร <laughs> มาเบิ่งครับหน้าว่าบ่มี บ่มีว่าสิขาดอีก คันได้ตัดออกเชื่อมไหม เล็กบักหนาหนึ่งเด้อตัวฟังทั้งหลังนั่น งานเล่าหลายครับ มีงานพาเกียร์นำ รถสีไพ่ครับผมรถทีมงานโชคผสมสุขเอามาพาเกียร์ครับ ไอ้สโลพังว่าซั่น โทรไปเมื่อกี้ว่าเฮ็ดงานถ้อยกันอยู่ผมก็เลยบ่ได้ไปซอยครับเนื่องจากว่ารถมันหลายคันแล้วอยู่คัน นี่ครับผม สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่ร้าน อูพรมมาการช่างนะครับผมอยู่น้ำหนาเรา เอารถมาเชื่อม เต้าหูแหนบครับคุณจวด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 อยู่ นะครับโอ้ นี่ก็รถเกี่ยวครับเอามา ใส่ปากเกี่ยวข้าวโพดใส่ปากบิดเขาเอิ้นปากบิดนะครับนี่ปากบิด บิดข้าวโพดครับ ตู้แอร์ ของผู้ใหญ่บ้านครับ หมู่ผมนี่แหละพี่น้องรุ่นเดียวกัน นะครับผู้ใหญ่บ้านบูน จ้างลูกน้องครับอย่างเดียวเพิ่นนี่ บ่ไก่รถ ซื้อแต่น้ำมันมาถิ่มไว้ให้ คนจะหนีไปใช้ลังเทื่อย่ามเกี่ยวเขารถกันนี่ รถผู้ใหญ่บ้าน ใกล้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวโพดแล้ว เฮ็ดขาค้ำ บ่ให้มันจูขี้ดินคือปากรถเกี่ยว ถ้าปากรถเกี่ยวจะบ่มีตัว ตัวค้ำดินไว้ครับบ่มีสกีว่าง่ายๆนะถ้าเป็นปากเกี่ยวข้าวโพดจะมีสกีรับ อืม เอา หากันไปสู้กันไปพี่น้องเอ้ยนี่ครับผม ส่วนเฮาก็ เรียบร้อยโอ้ดีครับอบังอบังจัดให้ อืม ฟูฟูเลย อืมเอาบานนี่
ตัวนี้บ่ใส่
อืม แล้วแต่หน้าแล้ว หน้าว่าตัวใดใส่ก็ใส่ตัว
แนวขึ้นหนาหน่อยเลยวะ
โอ้เอาใบแท็กใส่เลยเนาะ <laughs> โอ้นายเอาบังเลยวันนี้
อืมมันหนาเอาตัวนี้ไปใส่
หนาน้อยก็ได้อยู่ดอก ใส่ไล่เงาก็ได้มั้งน่ะ หนาน้อยก็บ่เป็นหยังดอกมั้งเนาะ เอา ตัวนี้มันหนาก็จริงครับแต่มันใหญ่โพด อืม เกียดก็หมด ผ้าจังไดล่ะ